ของเล่นกันไปดูกันเลย มีชีต้า อันนี้คือตัวอะไร ธอร์นั่นเอง
เทพเจ้าสายฟ้า
โอ้ เทพเจ้าสายฟ้า โอ้ ว้าว ดูสิ โอ้ โอ้ อ่ามาดูตัวต่อมา horse ม้า นี่ เอาม้าลายมาด้วย โอ้ โอ้ มาเราจะมาดูตัวต่อมา มังกี้ เจ้าลิง โอ้ ตีลังกาได้ด้วย โอ้ Dinosaur Orange สีส้ม โพนี่ ขี้ขี้กับกับขี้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 ชนชนชน มากิน สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย